สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แอดนำซีรีส์สนุกสนุกนะคะ อีกหนึ่งเรื่องซึ่งนางเอกของเราค่ะ อยู่ในยุคปัจจุบันแบบเรานี่แหละค่ะ แต่อยู่ๆนะคะ นางก็ได้ทะลุมิติข้ามไปยังอดีตการค่ะ กลายมาเป็นฮองเฮาผู้ที่ไม่ได้รับความโปรดปรานจากในราชสำนัก แต่ที่สำคัญฮองเต้นั้นกลับได้ยินเสียงความคิดของนางเอก เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามกันดีกว่าค่ะ เรื่องนี้เปิดฉากมาที่งานเลี้ยงค่ะ นางรำต่างร่ายรำกันอย่างสวยงาม แล้วก็มีดนตรีเล่นอยู่ด้วย แต่แล้วพระเอกก็มองเห็นหน้าหญิงสาวคนหนึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ขึ้นเตียงด้วยกันค่ะ ไม่มีแม้แต่คำพูดใดๆ มีแต่การกระทำและบรรยากาศอันร้อนแรง พระเอกพูดออกมาว่าเขาคิดถึงนางมากๆ และหลังจากนั้นนางเอกของเราก็ถึงตื่นขึ้นมาเพราะว่ามีคนมาเรียกเธอนั่นเองค่ะ นางเอกงงกับฝันที่ตัวเองฝันอยู่เมื่อสักครู่ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเหตุการณ์อะไร แต่ทำไมมันเหมือนจริงมากสำหรับเธอ แล้วภาพก็ตัดมาอย่างพิพิธภัณฑ์ในโลกปัจจุบันนั่นเองค่ะ ตอนนี้กำลังมีการจัดแสดงโชว์สิ่งของที่มาจากโลงศพของฮ่องเต้เฟิงชางเย่ และวิทยากรก็กำลังบรรยายความโหดร้ายของเขาเมื่อหลายพันปีที่แล้วนางเอกได้แต่คิดในใจถึงฝันของเธอเมื่อตะกี้นี้ แล้วก็สงสัยเกี่ยวกับความจริงของยุคราชวงศ์หมิง และพอเธอแตะที่กระจกกั้นที่มีสิ่งของโบราณอยู่ข้างในนั้น จู่ๆเธอก็วูบลงไป แล้วก็มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ ตอนนี้นางเอกที่กำลังงงกับสถานการณ์ตรงหน้า เธอกำลังก้มหัวต่อหน้าชายคนหนึ่ง และข้างๆของนางก็ยังมีหญิงสาวอีกสองคนที่กำลังก้มอยู่ด้วยชายคนนั้นหันหลังมาแล้วก็พูดกล่าวถึงความผิดของจูหวงหนิง หรือว่าคนที่นางเอกเข้ามาสิงร่างอยู่นั่นเองนะคะ นางก็คือฮองเฮาในโลกนี้นั่นเองค่ะ และความผิดนั้นนะคะก็คือการที่ตระกูลจูเป็นกบฏและยอมจำนนต่อศัตรู นางเอกที่ได้ยินก็เข้าใจในทันทีว่าตอนนี้นางอยู่ที่ไหนและมันเกิดอะไรขึ้น นางเอกก็เลยคิดในใจพูดถึงความโหดร้ายของฮ่องเต้ หรือว่าก็คือพระเอกของเรื่องนั่นเองนะคะ และการที่ฮ่องเต้ที่โหดร้ายคนนี้จะต้องตุยอย่างอนาถ แต่นางเอกหารู้ไม่ค่ะว่าพระเอกของเรานั้นนะคะได้ยินเสียงความคิดของนางนั่นเองค่ะตอนนี้พระเอกนั้นตกใจมากว่าเสียงในหัวของเขานั้นเป็นเสียงใคร และฮ่องเต้ก็สงสัยอยู่คนเดียวก็คือผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าของเขา นั่นก็คือนางเอกนั่นเองค่ะ นางเอกนั้นคิดถึงเหตุการณ์ที่ตระกูลจูถูกสั่งประหารทั้งตระกูลจากการถูกใส่ร้ายในฐานเป็นกบฏ พระเอกที่ได้ยินนางเอกบรรยายถึงสิ่งต่างๆที่เขาทำลงไป เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตรวมไปถึงเรื่องที่นางเอกจะใช้เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตก่อนที่จะถูกประหารยังไงแล้ว พอรู้แบบนั้นพระเอกก็เลยเกิดเปลี่ยนใจค่ะ แล้วก็โยนพระราชโองการใส่ในกองไฟ นางเอกเองก็ตกใจกับการกระทำของพระเอกเอามากๆแล้วก็คิดว่าเขาได้เปลี่ยนไปจากหน้าประวัติศาสตร์เนาะและพระเอกก็ได้เขียนพระราชโองการขึ้นมาใหม่ให้ยกเลิกการสั่งประหารในครั้งนี้นางเอกที่ถูกปล่อยตัวออกมาได้ไม่นานก็มีขุนนางคนหนึ่งเข้ามาเรียกให้นางเอกไปเข้าเฝ้าไทเฮาแต่นางเอกก็ปฏิเสธไปแต่เหมือนนั้นไม่ใช่คำขอแต่เป็นคำสั่งค่ะเพราะเมื่อนางเอกจะก้าวเท้าออกไปก็มีทหารนำอาวุธขึ้นมาจ่อที่หน้าของนางสุดท้ายนางก็ต้องจำใจไปกับพวกเขาอยู่ดี ตัดภาพมาที่ตำหนักของไทเฮานะคะตอนนี้ไทเฮากำลังอยู่กับพระสนมอีกคนและพูดคุยกันอย่างถูกคอเลยล่ะค่ะสนมคนนั้นมีการถวายขนมของโปรดให้กับไทเฮาด้วยเพื่อเรียกคะแนนความชอบซึ่งมันก็เรียกคะแนนความชอบได้เป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะพอนางเอกเข้ามาก็ต่างถูกคนในห้องมองด้วยสายตารังเกียจและไทเฮาก็ยังได้พูดแซะนางเอกอีกนะคะที่ยังใส่ชุดฮองเฮาอยู่เพราะว่าตอนนี้นางโดนลงโทษแล้วก็ไม่มีอำนาจในการสวมชุดนั้นอีกแล้วนางเอกก็งงว่าทำไมพวกเขายังไม่รู้ว่าตอนนี้ตระกูลของนางถูกยกเลิกการประหารไปแล้วนางเอกก็เลยบอกไปตามความจริงว่าตอนนี้ฮ่องเต้เปลี่ยนคำตัดสินใหม่แล้วคนในตำหนักก็ยังไม่เชื่อและผู้หญิงคนหนึ่งก็เข้ามาหาเรื่องนางเอกด้วยค่ะแต่ก็ถูกนางเอกตบสั่งสอนกลับไปนางไม่พอใจมากแล้วก็รีบฟ้องกับไทเฮายกใหญ่ไทเฮาจึงสั่งให้ขันทีเอาคำสั่งนั้นมาให้นางอ่านและเมื่อไทเฮาได้เห็นตราสัญลักษณ์ก็โมโหมากๆแล้วก็คิดว่านางเอกนั้นต้องปลอมเอกสารขึ้นมาอย่างแน่นอนนางเอกรู้สึกเหนื่อยใจกับพวกเขาแล้วจึงจะกลับไปที่ตระกูลแต่ไทเฮาก็หยุดนางเอาไว้ก่อนแล้วก็ยังบอกอีกว่านางได้สั่งให้ทหารไปจัดการกับตระกูลจูแล้วในวันนี้ทางด้านตระกูลจูนะคะในตอนนี้คนในตระกูลถูกทหารล่อมาจนจนมุมพวกเขาต้องถืออาวุธเพื่อปกป้องตัวเองและพวกเขาก็ยังสงสัยเช่นกันว่าตามรับสั่งของฮ่องเต้วันประหารคืออีกสามวันแต่ทำไมตอนนี้ทหารถึงตามมาล่าพวกเขาถึงที่นี่หัวหน้าทหารก็เลยตอบไปว่าไทเฮารับสั่งให้เข้ามาจัดการในวันนี้เลยเมื่อได้ยินว่าเป็นคำสั่งของไทเฮาพวกเขาจึงจำยอมลดอาวุธลงและกอดกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็เป็นฉากที่มันบีบหัวใจมากๆค่ะ ในตอนที่แม่นั้นก้มลงมาถามลูกชายตัวน้อยว่ากลัวหรือเปล่าลูกชายตอบไปว่าไม่กลัวแม่ก็เลยปิดตาลูกชายเอาไว้แล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะมันเจ็บแค่นิดเดียว ทางด้านตำหนักไทเฮานะคะตอนนี้นางเอกถูกล็อกตัวเอาไว้และไทเฮาเองก็สั่งให้ทุกคนมาถอดชุดฮองเฮาของนางเอกออกในสถานการณ์แบบนี้นะคะด้านพระเอกที่ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยก็มีคนวิ่งเข้ามารายงานเหตุการณ์ให้เขาฟังบอกว่ามีทหารบุกไปที่ตระกูลจูและมีหนำซ้ำสาวรับใช้ของนางเอกเองก็เข้ามาบอกกับฮ่องเต้ด้วยว่านางเอกไปที่ตำหนักของไทเฮานานแล้วตอนนี้ยังไม่ออกมาเลยทำให้พระเอกต้องรีบเข้าไปหาเขาสั่งให้องครักษ์ของเขารีบไปดูที่ตระกูลจูและเขาก็ได้รีบไปช่วยนางเอก ทางด้านตำหนักไทเฮาในตอนนี้ค่ะขันทีได้ให้นางเอกเลือกวิธีตาย แต่นางเอกนั้นไม่ได้เลือกนะคะ ไทเฮาก็เลยสั่งให้ขันทีเอาผ้ารัดคอนางให้ตาย ในขณะที่นางเอกกำลังถูกรัดคอ พระเอกของเราก็ขี่ม้าขาวเข้ามาแล้วก็เข้ามาช่วยนางเอกเอาไว้ได้ทันค่ะ ไทเฮาตกใจมากที่ลูกชายมาอยู่ที่นี่ พระเอกโมโหมากที่แม่ของเขาขัดคำสั่งของเขาค่ะ แล้วก็สั่งให้ไปประหารตระกูลจูคนเป็นแม่ที่โดนตำหนิแบบนี้ก็รับไม่ได้นะคะ แล้วก็อ้างเรื่องของการเป็นแม่ผู้ให้กำเนิด นางเอกตอนนี้ได้แต่คิดในใจว่าในงานศพของพระเอก นางก็ไม่แม้แต่จะมีสีหน้าเสียใจ แถมยังดูมีความสุขอีกต่างหาก และไทเฮาอาจจะเป็นคนวางแผนฆ่าพระเอกอีกด้วย พระเอกที่ตอนนี้ได้ยินเสียงในหัวของนางเอกก็เข้าใจในทันทีค่ะ และเขาก็สั่งให้พาตัวขันทีไปประหาร แถมยังตำหนิคนที่เป็นแม่ก่อนที่จะอุ้มนางเอกออกไปอีกด้วย ตัดภาพมาที่ตระกูลจูค่ะทุกคน ที่ตระกูลจูนั้นดูเหมือนว่าตอนนี้องครักษ์ของพระเอกจะเข้ามาห้ามเอาไว้ได้ทันค่ะ ในตอนแรกดูเหมือนว่าหัวหน้าทหารจะไม่เชื่อคำพูดของเขา แล้วก็เกิดการต่อปากต่อคำกันขึ้นนะคะ และมีการยกดาบขึ้นมาขู่กันบ้าง แต่แล้วพระเอกก็เข้ามาที่บ้านตระกูลจูพร้อมกับนางเอก เหล่าทหารที่ได้เห็นต่างหวาดกลัวและก้มคำนับให้ รวมถึงเหล่าคนในตระกูลจูด้วย พระเอกมองหน้าทหารและขุนนางที่นำทัพทหารมา และสั่งให้ทุกคนนั้นยืนขึ้น และเขาก็ถามว่าทำไมทหารถึงมาที่ตระกูลจู โดยที่เขายังไม่ได้สั่ง ขุนนางคนนั้นได้แต่อำอำอึงอึงแล้วก็อ้างว่าเขาไม่เห็นพระราชโองการที่ยกเลิกการประหารตระกูลจู นางเอกก็เลยยื่นม้วนเอกสารให้เขาได้อ่าน สุดท้ายพระเอกจึงสั่งทำโทษหัวหน้าทหารและไล่ขุนนางคนนั้นออกไป และดูเหมือนว่าขุนนางคนนั้นจะอยู่ข้างของไทเฮานะคะ เพราะว่าก่อนจะออกจากบ้านตระกูลจูค่ะ เขาก็หันมาแล้วก็บอกว่าจะมาเอาคืนอีกด้วย ทางด้านลูกน้องของพระเอกเองก็บอกให้คนในตระกูลจูนั้นวางใจ เพราะว่าเขาจะช่วยสืบเรื่องที่มีคนใส่ร้ายพวกเขาให้เอง จากนั้นนางเอกก็ชวนกลับไปที่วังค่ะ แต่พระเอกกลับได้ยินเสียงในหัวของนางเอก ที่นางเอกนั้นบอกว่า พระเอกเป็นราชาหน้าโง่ แล้วภาพก็ตัดมาที่ตำหนักของไทเฮานะคะ ตอนนี้ไทเฮาหัวเสียมากที่ลูกชายของนางนั้นไปหยุดการฆ่าล้างตระกูลจูเอาไว้ได้ทัน และเขาก็ยังยึดอำนาจของนายพลไปด้วย สุดท้ายนางก็ต้องหยุดแผนการทั้งหมด แล้วก็คอยสังเกตการไปก่อน ทางด้านนางเอกนะคะ ตอนนี้กำลังอาบน้ำอยู่ สาวใช้ของนางเอกก็อวยร่างกายของนางเอกสุดๆเลย แล้วก็บอกว่านางเอกนั้นเป็นผู้หญิงที่งดงามเอามากๆ แต่นางเอกนั้นอยากจะแช่น้ำคนเดียว นางก็เลยให้สาวใช้ออกไปก่อน แต่แล้วขณะนั้นเองค่ะ พระเอกก็ได้เดินเข้ามาพอดี สาวใช้นั้นตกใจมาก แต่ก็ถูกสั่งให้เงียบเอาไว้ ก่อนที่จะเดินไปสาวใช้ก็คิดในใจว่าฮ่องเต้เสด็จมาถึงที่นี่ แสดงว่าวันนี้เขาจะต้องมาร่วมหลับนอนกับนางเอกแน่ๆเลย พระเอกที่เดินเข้าไปก็ถูกนางเอกเข้าใจผิดว่าเป็นสาวใช้ นางจึงบอกให้เขาออกไป แต่เขาก็ไม่ยอมออก จนนางเอกนั้นหันหลังกลับมาแล้วก็พบว่าคนคนนั้นเป็นพระเอกนั่นเอง นางเอกที่ตอนนี้ตกใจมากๆนะคะแต่ว่าดันลุกขึ้นจากอ่างน้ำจนพระเอกเนี่ยเห็นเรือนร่างที่เปลือยเปล่าของนางเอกทั้งหมดนางเอกกรี๊ดออกมาเสียงดังแล้วก็รีบนั่งลงไปในอ่างเหมือนเดิมค่ะสาวใช้ที่ได้ยินเสียงร้องก็รีบเข้ามาดูว่านางเอกเป็นอะไรพระเอกก็เลยสั่งให้สาวใช้พานางเอกไปแต่งตัวแล้วก็เดินออกไปสาวใช้ที่มารู้ทีหลังว่านางเอกกรี๊ดเพราะว่าอะไรก็บ่นนางเอกยกใหญ่นะคะเพราะว่านางเอกนั้นเป็นถึงฮองเฮาแต่มาอายพระเอกเพราะว่าเปลือยกายให้สามีดูเอ๊ะมันยังไงกันนะแล้วก็ยังบอกนางเอกอีกว่านางจะต้องรีบตั้งท้ององค์ชายให้ได้นางเอกที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วค่ะทีนี้นางไม่อยากจะมีลูกแล้วก็ไม่เคยคิดที่จะมีด้วยพอนางเอกอาบน้ำเสร็จแล้วแล้วก็แต่งตัวเสร็จแล้วก็มาหาพระเอกที่ตำหนักนะคะเขารู้ว่านางเอกไม่อยากนอนกับเขาแต่เขาก็อยากฟังข้ออ้างของนางเอกก่อนนางเอกก็เลยอ้างว่านางป่วยไม่สามารถร่วมหอกับเขาได้แล้วก็แกล้งไออีกด้วยค่ะนางเอกก็ยังบอกอีกว่านางจะไปรักษาตัวที่ตำหนักของตัวเองแต่พระเอกก็ไม่ยอมเขาบอกว่าคืนนี้เขาจะดูแลนางเอกเองนางเอกก็เลยจำใจต้องนอนที่ตำหนักของพระเอกค่ะและในคืนนั้นค่ะทั้งสองคนก็ได้นอนอยู่ด้วยกันแล้วก็พูดคุยถามไถ่กันบางเรื่องเขาถามกับนางเอกว่านางจริงใจและซื่อสัตย์กับเขามากแค่ไหนนางเอกคิดในใจว่าบางทีนางก็สงสารพระเอกแล้วก็อยากจะช่วยก็เลยตอบไปว่านางจะจงรักภักดีกับเขาตลอดไปและก่อนจะนอนเขาก็มีเรื่องสงสัยอีกหนึ่งเรื่องเพราะตอนนี้ขุนนางที่จะไปกวาดล้างตระกูลจูอยู่ที่ศาลเขาจึงอยากถามนางเอกว่าคิดว่าใครน่าไว้ใจที่สุดนางเอกเลยเลือกที่จะไม่ตอบแต่นางคิดในใจว่าคนที่เชื่อถือได้นอกจากพ่อของนางก็น่าจะมีฉินไท่เว่ยอีกคนหนึ่งพระเอกที่ได้ยินความคิดของนางเอกนะคะเขาก็ได้นึกถึงฉินไท่เว่ยและสุดท้ายเขาก็ยอมให้นางเอกได้นอนและยังบอกว่าเขาจะไม่ทำอะไรนางเอกถ้าหากว่านางเอกไม่ชอบเช้าวันต่อมานะคะสาวใช้คนสนิทวิ่งเข้ามาหานางเอกวิ่งเข้ามาแบบหน้าตาตื่นเลยล่ะค่ะพร้อมกับพูดแซวนางเอกเรื่องที่นางเอกกับพระเอกนั้นอยู่ด้วยกันเมื่อคืนนี้และข่าวนี้ก็ได้แพร่กระจายไปทั่ววังนางเอกก็ได้แต่ปฏิเสธว่าเมื่อคืนนี้พวกเขานอนอยู่ด้วยกันก็จริงแต่พวกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันเลยค่ะ ตัดไปที่ไทเฮาค่ะตอนนี้ไทเฮานั้นโมโหมากที่ได้ยินข่าวลือของพระเอกและนางเอกนะคะพอนางหันไปเจอหุ่นตุ๊กตานะคะนางก็เลยคิดแผนชั่วร้ายที่จะใส่ร้ายนางเอกได้ทันทีค่ะซึ่งแผนการใหม่ของนางนั้นก็คือใส่ร้ายนางเอกว่าใช้คุณใส่มนต์ดำใส่พระเอกนั่นเองฝั่งพระเอกนะคะมือขวาของเขาก็มารายงานเรื่องที่เขาให้ไปสืบเรื่องตระกูลจูนั่นเองค่ะแล้วก็เป็นไปตามที่นางเอกพูดบอกว่าพ่อของนางนั้นถูกใส่ร้ายพระเอกที่ได้รับรู้ก็รู้สึกเสียใจมากที่แม่แท้ๆของเขาทำได้ขนาดนี้และเขาจะรับผิดชอบโดยการคืนยศตำแหน่งให้กับพ่อนางเอกแล้วจู่ๆก็มีสาวใช้คนหนึ่งรีบเข้ามาแจ้งกับพระเอกว่านางเอกตกอยู่ในอันตราย ในห้องห้องหนึ่งค่ะนางเอกถูกเรียกตัวให้มาหาแต่พอนางเอกมาถึงค่ะก็มีเหล่านางร้ายค่ะมาบอกว่านางเอกเป็นแม่มดแล้วพยายามจะสาปแช่งให้พระเอกนั้นตายนางเอกก็เลยงงว่านางเอกยังไม่ได้ทำอะไรเลยแต่เหล่านางร้ายนะคะก็ยกตุ๊กตาขึ้นมาแล้วก็บอกว่าสาวใช้ได้เจอในห้องนอนของนางเอกนางเอกก็งงคูณสองไปเลยสิคะแต่ไม่ทันที่จะได้แก้ตัวนะคะเหล่านางร้ายนะคะก็เรียกสาวใช้เข้ามาถามบอกว่าเจอตุ๊กตาตัวนี้ที่ไหนนางเอกก็กระซิบถามกับสาวใช้คนสนิทของนางนะคะเพราะว่านางคุ้นหน้าสาวใช้คนนี้จังเลยปรากฏว่าสาวใช้คนนี้นั้นนะคะไทเฮาส่งมารับใช้นางเอกนั่นเองค่ะนางเอกพูดจาโต้เถียงกับหล่อนนะคะแต่ก็ถูกเหล่านางร้ายสั่งให้จับตัวนางเอกแล้วก็สาวใช้เอาไว้นางคิดจะกำจัดคนรอบตัวของนางเอกก่อนจึงสั่งให้สาวใช้ไปหยิบยาพิษมาและก็จะจับกรอกปากสาวใช้ของนางเอกแต่นางเอกนั้นไม่ยอมนางจึงบอกว่านางจะดื่มมันเองเหล่านางร้ายที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจมากๆแล้วก็เปลี่ยนมากรอกปากนางเอกแทนแต่ถ้วยยายังไม่ทันถึงปากนางเอกนะคะนางเอกก็ปัดถ้วยยานั้นทิ้งไปทำให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นโมโหมากแล้วก็ไปหยิบเศษถ้วยที่แตกขึ้นมาหมายจะทำร้ายนางเอกแต่แล้วจู่ๆพระเอกก็เข้ามาหยุดเอาไว้ค่ะปรากฏว่ามันเป็นแผนของนางเอกที่ให้คนรับใช้ไปที่ตำหนักเพื่อไปรายงานกับพระเอกว่านางถูกเรียกตัวนางเอกก็เลยแกล้งจะเป็นลมให้พระเอกเข้าไปรับแล้วก็รีบฟ้องกับพระเอกว่านางโดนใส่ร้ายแล้วก็ถูกทำร้ายถูกบังคับให้กินยาพิษอีกด้วยด้านฝั่งตรงข้ามเองก็เลยแก้ตัวค่ะว่านางไปเจอตุ๊กตาคุณไสยแล้วกระดาษที่เขียนคำสาปแช่งเอาไว้อยู่ในห้องของนางเอกนางเอกก็เลยบอกว่านั้นไม่ใช่ลายมือของนางพร้อมกับหยิบกระดาษและพู่กันมาเขียนให้กับทุกคนได้ดูว่าตัวหนังสือของนางนั้นมันทุเรศขนาดไหน ประกอบกับพวกขุนนางที่นางเอกได้สั่งให้ไปตรวจเช็คห้องนอนของนางเอกนะคะก็เข้ามาบอกว่าคำกล่าวหาทั้งหมดนั้นไม่เป็นความจริงทำให้พระเอกนั้นโมโหมากค่ะแล้วก็สั่งทำโทษเหล่านางมารร้ายทั้งหลายโดยการสั่งไม่ให้มาที่ตำหนักนี้อีกพวกนางเหล่านั้นก็เลยช็อกนะคะแล้วก็ถามกับพระเอกว่าทำไมถึงเชื่อใจนางเอกขนาดนี้ทั้งๆที่พ่อของนางเอกนั้นเป็นคนคิดคดทรยศนางเอกก็เลยตอบกลับไปว่าพ่อของนางถูกใส่ร้ายและตลอดหลายปีตระกูลของนางก็จงรักภักดีกับฮ่องเต้มาโดยตลอดนางเอกยังฟ้องอีกด้วยว่าสาวใช้ของนางถูกสาวใช้ของอีกฝ่ายทำร้ายทำให้พระเอกนั้นสั่งให้จับสาวใช้ฝั่งตรงข้ามไปโบยในทันทีหลังจากที่เหตุการณ์ทุกอย่างคลี่คลายนะคะพระเอกก็มองดูตุ๊กตาคุณใสในมือแล้วก็นึกถึงคำพูดของแม่ที่บอกว่ามีแค่ตำหนักของไทเฮาเท่านั้นที่สามารถทำคุณใสได้ทำให้พระเอกบีบตุ๊กตานั่นอย่างแรงด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นออกมาอย่างมากมายนางเอกที่ตกใจจะเข้าไปห้ามแต่ก็ถูกพระเอกดึงรั้งไปสวมกอดเอาไว้เขาตั้งคำถามว่าทำไมแม่ของเขาถึงทำกับเขาได้ขนาดนี้และเขาก็ขอโทษกับทุกเรื่องที่เขาทำลงไป หลังจากที่พระเอกทำแผลเสร็จแล้วนะคะ พระเอกก็ชวนให้นางเอกมาอยู่กับเขา และเขาจะปกป้องนางเอกให้ถึงที่สุด นางเอกก็คิดว่าถ้านางอยู่กับพระเอกก็น่าจะปลอดภัยขึ้นจริงๆ นางเอกก็เลยตอบตกลงไป วันต่อมาที่ห้องทำงานของพระเอกค่ะ ก็มีนางเอกยืนอยู่ข้างกายกำลังเขี่ยอะไรเล่นไปเรื่อยเปื่อยเพื่อคลายความน่าเบื่อ แต่ก็ช่วยไม่ได้มากนะคะ นางเอกก็เลยบ่นออกมาเขาจึงมีความคิดที่จะพานางเอกออกไปเที่ยวนอกเมือง แต่แล้วจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาหาพวกเขา ชายคนนั้นขอบคุณพระเอกยกใหญ่ที่ช่วยเขา แล้วก็ยังก้มคำนับให้ด้วย ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นเจ้าเมืองว่าน พระเอกจึงเข้าไปพยุงให้เขาลุกขึ้นยืน และก็มีเรื่องที่จะพูดด้วย โดยที่เขาบอกกับพระเอกว่าพ่อของนางเอกทรยศเขาแล้วภาพก็ตัดมาตอนที่พระเอกพานางเอกเข้ามาในเมืองค่ะ พวกเขาซื้อทั้งเครื่องประดับและซื้อขนมมากินกัน โดยที่มีองครักษ์เป็นคนจ่ายให้ทั้งหมดนางเอกก็คิดว่าตอนนี้พวกเขาก็ดูเหมือนคู่รักปกติ แล้วก็อยากจะให้เป็นแบบนี้ตลอดไป พระเอกที่รับรู้ก็คิดในใจเช่นกันว่าเขาจะเป็นคนรักของนางเอกตลอดไป และแล้วก็เหมือนเวลาของพวกเขาจะหมดลงนะคะ องครักษ์บอกให้พวกเขากลับเข้าไปในวังได้แล้ว แต่นางเอกก็ยังไม่อยากจะกลับค่ะ พระเอกจึงบอกไปว่าขอใช้เวลาอีกสักพักได้ไหม แล้วนางเอกก็คิดเรื่องบางอย่างได้พอดี ว่ามีอีกตัวละครหนึ่งที่สามารถช่วยพระเอกได้เขาก็คือซู่เย่จิน และตอนนี้น่าจะอยู่ที่หอว่านเซียง นางอยากจะไปที่นั่น แต่พอองครักษ์ได้ยินชื่อหอนั้นก็ตกใจและห้ามไม่ให้พวกเขาไป เพราะที่นั่นมีชื่อเสียงในเรื่องการให้บริการผู้ชาย หรือก็คือเหมือนบาเกนั่นเองค่ะ แต่ด้วยความที่มันเป็นเรื่องสำคัญมากๆ นางเอกจึงหาข้ออ้างจะไปที่ได้ แล้วก็ปลอมตัวไปเป็นผู้ชายด้วย องครักษ์จึงไม่รู้ไม่เห็นแล้วก็กลับไปที่วังก่อนนั่นเองค่ะนางเอกก็รู้สึกกังวลว่าพระเอกจะถูกเข้าใจผิดว่าชอบผู้ชายด้วยกันหรือเปล่า แต่พระเอกเองก็ไม่สนนะคะ บอกว่าขอแค่นางเอกรู้ว่าตัวเขาไม่ได้รักผู้ชายก็พอแล้ว ที่หอว่านเซียงค่ะ ทั้งคู่ก้าวเข้ามาแล้ว แล้วก็มีหญิงแก่คนหนึ่งที่เป็นแม่เล้าเข้ามาแนะนำ นางเอกที่ไม่รู้ว่าจะหาซูเย่จินได้ยังไงนะคะ ก็ขอเลือกดูจากการแสดงก่อนทำให้ตอนนี้ค่ะ ทั้งคู่มานั่งดูการแสดงของเหล่านางโรมชายในหอคนแล้วคนเล่าการแสดงมากมายที่พวกเขาได้ดูนะคะ แต่ก็ยังไม่มีคนไหนที่จะถูกใจเขาเลย หรือว่าจะหาซูเย่จินเจอเลย นางเอกจึงนึกได้ว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เข้ามาในหอ แม่เล้าได้บอกว่ามีเด็กใหม่เข้ามา นางจึงอยากจะดูการแสดงของเขา ในทีแรกแม่เล้าเองไม่ยอมและบ่ายเบี่ยง จนพระเอกโยนถุงเงินให้ นางจึงยอมไปเรียกเด็กใหม่เข้ามา ปรากฏว่าเขาคนนั้นคือคนที่นางเอกตามหา หรือว่าซูเย่จินนั่นเองแต่ตอนนี้นั้นเขามีบาดแผลเต็มใบหน้าไปหมด แล้วก็ดูโทรมเอามากๆ แม่เหลาจึงแนะนำว่าเขานั้นมีความสามารถอย่างมากมาย และโปรดมองข้ามบาดแผลที่หน้าตาของเขาไปเถอะ นางเอกออกอาการเป็นห่วง แล้วก็ถามไถ่ต่างๆนานา จนถูกแม่เล้าของหอตัดบทไปว่า พวกเขาทั้งคู่นั้นมาหาความสุขกันไม่ใช่หรอ ซูเย่จินที่เห็นว่าพวกนางเอกดูมีฐานะและสนใจเขา เขาจึงบอกทั้งคู่ว่าเขาโดนลักพาตัวมาขาย ขอให้พวกเขาช่วยด้วย แม่เราที่ได้ยินก็รู้สึกไม่พอใจมาก ด่าทอเขายกใหญ่และจะเดินเข้าไปตบหน้า แต่พระเอกก็พูดห้ามเอาไว้ สุดท้ายพวกเขาก็มาคุยกันเรื่องการซื้อตัวซูเย่จินนั่นเองค่ะ พระเอกและนางเอกตัดสินใจซื้อซูเย่จิน เจ้าของร้านยกมือขึ้นห้านิ้ว พระเอกก็เลยถามว่า ห้าพัน หยวนใช่ไหม แต่เจ้าของร้านบอกว่า ห้าหมื่น จ้า ไม่ใช่ ห้าพัน นางเอกนะคะก็เลยมีการต่อรองกันไปว่าขอ สองหมื่น ได้ไหม แต่เจ้าของร้านก็คิดในใจว่าสองคนนี้น่าจะมีเงินจริงๆแหละ ก็เลยเปลี่ยนใจค่ะ จากตอนแรก ห้าหมื่น ตอนนี้ไม่เอาแล้วนะ ขอเป็น หนึ่งแสน เลยละกันนางเอกก็เลยบอกว่าเห็นพวกเราโง่หรือยังไง คิดจะเอาเปรียบกันง่ายๆแบบนี้ เจ้าของร้านก็เลยบอกไปว่าถ้าไม่เอาราคานี้ก็ไม่ขาย เพราะว่าร้านนี้มีคนเข้ามาเยอะอยู่แล้ว และเขาจะทำอะไรก็ได้ด้วย เพราะว่ามีองค์ชายจินคอยสนับสนุน เพราะองค์ชายมาเข้าร้านนี้บ่อยมากๆ นางเอกคิดในใจนะกล้าพูดเรื่องเหนือกฎหมายต่อหน้าฮ่องเต้ คิดผิดแล้วล่ะเจ้าของร้านก็เลยเรียกองค์ชายจินที่อยู่ข้างบนลงมา เพื่อให้มาช่วยข่มพระเอกแล้วก็นางเอกหน่อย แหม ไม่รู้ซะแล้วว่าคนตรงหน้านั้นเป็นใครนะคะ แต่พระเอกก็พูดว่าดี งั้นก็ให้พาองค์ชายจินลงมาเลย ระหว่างที่รอแม่เรานะคะ พาองค์ชายจินมา ซูเย่จินก็ขอโทษพระเอกนางเอกที่สร้างปัญหาให้ นางเอกก็เลยพูดว่าไม่เป็นอะไร พอแม่เล้ากับองค์ชายจินมาถึงค่ะองค์ชายจินเห็นหน้าพระเอกก็รีบคุกเข่าทำความเคารพ แล้วก็เรียกว่าท่านพี่ พอเจ้าของร้านเห็นแบบนั้น โอ้โห ก็รู้แล้วค่ะ พระเอกเป็นใครไปไม่ได้ ก็เลยรีบคุกเข่าตาม แล้วก็ร้องขอชีวิตจากพระเอก พระเอกก็เลยบอกว่าให้องค์ชายจินเป็นคนจัดการนะคะ แล้วก็พานางเอกกับซูเย่จินกลับ ตัดภาพมาที่ไทเฮานะคะ ตอนนี้ไทเฮานั้นโกรธมากที่ไม่สามารถใช้หุ่นคุณไสยนั้นจัดการกับพระเอกได้ เพราะว่ามีนางเอกคอยช่วย ก็เลยคิดจะกำจัดนางเอกไปอีกคนนึงแล้วก็ได้เรียกให้องค์ชายจินมาเข้าพบนะคะ พอองค์ชายจินมาถึง พวกเขาก็วางแผนที่จะกำจัดนางเอก โดยการทำให้พระเอกเข้าใจนางเอกผิด ที่ตำหนักของนางเอกนะคะ ตอนนี้คนรับใช้คนสนิทค่ะ บอกว่าฆาตกรที่ฆ่าคนของพระเอกนั้นถูกพบตัวแล้ว และตอนนี้ก็อยู่ที่สวนแล้วด้วย นางเอกก็เลยเดินทางไปกับสาวใช้ แต่พอไปถึงไม่มีใครอยู่เลยนะคะ แล้วจู่ๆองค์ชายจินก็เดินเข้ามาแล้วก็ทักว่า จูหวงหนิง นางเอกก็เลยพูดว่าเมื่อกี้เรียกว่าอะไรนะ ทำไมไม่เรียกว่าฮองเฮาหรือว่าพี่สะใภ้ล่ะองค์ชายจินเองก็เลยบอกว่าได้ยินว่าเกิดเรื่องขึ้นกับตระกูลจู เขาก็เลยรู้สึกกังวลมากแล้วก็อยากจะช่วยนางเอก นางเอกคิดในใจว่าต้นตอของเรื่องมันก็เป็นนายไม่ใช่หรือไง ที่จะทำลายตระกูลจู แล้วก็กล่าวหาว่าครอบครัวของนางเอกเป็นกบฏ พร้อมกับรัฐมนตรีเหวินและไทเฮาอีกด้วย นางเอกที่รู้ทุกอย่างอยู่แล้วก็เลยพูดว่า อย่ามาโกหกเลย องค์ชายจินก็เลยพูดต่อว่าไม่เชื่อกันหรือยังไง ทั้งที่องค์ชายจินนั้นมีเจตนาอยากจะช่วยแต่กลับกล่าวหาว่าเขาโกหก แล้วทั้งสองคนก็ทะเลาะกันอยู่พักหนึ่งค่ะ ภาพตัดไปที่พระเอก ตอนนี้พระเอกกำลังถามหานางเอกกับสาวใช้คนสนิท ว่านางเอกตอนนี้อยู่ที่ไหน นางก็เลยตอบไปว่าอยู่ที่สวน แล้วจู่ๆค่ะไทเฮาก็เข้ามา แล้วพวกเขาก็เลยได้ชวนกันไปที่สวน พอองค์ชายจินเห็นว่าพวกพระเอกกำลังเดินเข้ามาก็เลยลากตัวนางเอกเข้ามาก่อน นางเอกก็พยายามสลัดออกแล้วก็ตบหน้าองค์ชายจินไป พอไทเฮาได้เห็นก็ต่อว่านางเอกว่านางเอกนั้นไม่บริสุทธิ์และทรยศพระเอก ลูกของรัฐมนตรีที่ตามไทเฮามาด้วยนะคะ ก็ร่วมวงต่อว่านางเอกด้วยเลยค่ะ นางเอกก็เลยอธิบายกับพระเอก พระเอกก็เลยให้อธิบายจนจบทุกอย่างไม่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ หรือเรื่องที่องค์ชายเป็นคนทรยศ และเป็นคนคิดแผนที่จะทำให้พระเอกเข้าใจนางเอกผิด แล้วนางเอกก็ยังพูดต่อว่าพ่อของนางเอกที่สูญเสียทหารไปตั้งแสนนาย กล้าพูดหรือเปล่าว่าไม่เกี่ยวข้องกับพวกท่าน ไทเฮากับพรรคพวกก็ไม่สนใจนะคะ และจะสั่งให้พระเอกประหารนางเอก พระเอกก็เลยยกมือนางเอกขึ้นมาและแสดงให้พวกเขาเห็นว่านางเอกนั้นมีทรายบริสุทธิ์อยู่ในกำมือ ใครกันแน่ที่โกหก ส่วนเรื่องทหารแสนนายเขาจะสืบหาความจริงว่าใครกันแน่ที่เป็นกบฏ และได้สั่งให้จับองค์ชายนั้นไปขังก่อน ส่วนตัวไทเฮาเองก็ถูกกักบริเวณให้อยู่แต่ในวัง เมื่อคนทั้งหมดออกไปแล้วนะคะ ทั้งคู่ก็มาปรับความเข้าใจกัน หลังจากนั้นก็จูบกันดูดดื่มเลยค่ะ ลูกสาวของรัฐมนตรีที่รอดออกมาได้ก็มาคุยกับสาวใช้ของตัวเอง แล้วก็รู้ว่าพระเอกนั้นไม่ได้รักกับสนมคนไหนเลย แล้วก็ไม่มีใครท้องเลยด้วย ก็เลยให้สาวใช้ไปกระจายข่าวลือว่าพระเอกนั้นไม่ใช่ผู้ชาย และข่าวนั้นก็ไปถึงหูของนายกรัฐมนตรีค่ะ นายกรัฐมนตรีก็เลยจะส่งชายรูปงามไปให้พระเอก ตัดไปที่นางเอกนะคะ ตอนนี้กำลังเดินอยู่กับสาวใช้ แล้วก็ไปได้ยินข่าวลือว่าพระเอกนั้นถูกลือว่าไม่ใช่ผู้ชายค่ะสาวใช้ของนางเอกนั้นก็เลยโมโห แล้วก็เดินไปต่อว่าคนที่กำลังพูดคุยนินทากันอยู่นั่นเอง และนางเอกก็ได้เดินไปลงโทษสาวใช้คนนั้น ตัดภาพไปที่พระเอกนะคะ ตอนนี้ได้รับของขวัญเป็นภาพวาดหนุ่มหล่อ แล้วก็ได้รับหนุ่มรูปงาม ชายคนนั้นพยายามยั่วยวนพระเอก แต่นางเอกได้เข้ามาเห็นนะคะ พระเอกก็เลยรีบปัดมือชายหนุ่มทิ้งไป แล้วก็สั่งให้เอาตัวไปขัง พระเอกหันไปหานางเอกแล้วก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นเกย์นะแต่นางเอกค่ะดันคิดนะคะว่าถ้าไม่ได้เป็นเกย์แสดงว่าสมรรถภาพในการทำเรื่องแบบนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งพระเอกเองก็ได้ยินความคิดของนางเอกนะคะ แล้วก็คิดในใจว่างั้นคืนนี้เขาจะแสดงให้ดูแล้วกัน เย็นวันนั้นค่ะนางเอกถามหาพระเอกจากคนสนิทนะคะ เขาก็เลยตอบไปว่าพระเอกกำลังอาบน้ำอยู่ แล้วก็ให้นางเอกนั้นเข้าไปช่วย จากนั้นคนสนิทของพระเอกก็เดินหนีออกไปค่ะ นางเอกก็เลยจำใจไปช่วยพระเอกอาบน้ำพอเข้าไปในห้องน้ำแล้วค่ะ พระเอกก็มารัดตัวนางเอก นางเอกก็เลยบอกว่านางอาบน้ำให้ไม่ได้ ถ้ายังมารัดตัวนางเอาไว้แบบนี้ แล้วทั้งคู่นะคะก็ได้คุยกันนิดๆหน่อยๆแต่หลังจากนั้นค่ะนางเอกก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนค่ะโดนพระเอกจัดการไปเรียบร้อยพอตื่นเช้ามานะคะพระเอกก็บอกว่าจะรักแล้วก็ทำแบบนี้กับนางเอกแค่คนเดียวเท่านั้นนางเอกก็เลยคิดในใจว่าไม่เชื่อหรอกพระเอกก็เลยชักแม่น้ำทั้งห้ามาพูดจนนางเอกนั้นเริ่มจะเชื่อแล้วก็เริ่มสงสัยนะคะในตอนนี้ว่าพระเอกนั้นสามารถอ่านใจนางได้หรือเปล่า หลังจากนั้นค่ะพระเอกได้รับข่าวจากสาวใช้ว่าตอนนี้ไทเฮามีอาการป่วยพระเอกก็เลยไปเยี่ยมพอไปถึงไทเฮาก็ได้พูดอะไรนิดๆหน่อยๆกับพระเอกขอให้พระเอกนั้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็พูดเรื่องที่ให้พระเอกนั้นปล่อยตัวองค์ชายจินพระเอกก็เลยบอกแม่ว่าแม่ต้องการอะไรกันแน่แม่ก็เลยตอบไปว่าต้องการให้ปล่อยตัวองค์ชายเพราะองค์ชายไม่เคยอยู่ในที่มืดและในตอนนี้องค์ชายก็ได้กินแค่มังสวิรัติแล้วก็พยายามพูดหวานล้อมจะให้พระเอกนั้นปล่อยตัวองค์ชายจินพระเอกที่ได้ยินแบบนั้นนะคะก็เลยถามแม่ออกไปว่าแม่นั้นเคยรักตัวเองบ้างหรือเปล่าไทเฮาก็เลยตอบว่าทำไมถึงจะไม่รักล่ะพูดแค่นั้นค่ะแล้วก็ไปพูดถึงองค์ชายจินต่อแล้วก็ต่อว่านางเอกว่าเป็นแม่มดบ้างเป็นกบฏบ้างพระเอกก็เลยไม่พอใจแล้วก็พูดความในใจให้กับไทเฮาได้ฟังบอกว่าแม่ไม่เคยรักตัวเองเลยเพราะว่าตัวพระเอกนั้นถูกเลี้ยงมาจากฮองเฮาองค์ก่อนแล้วก็ไม่ได้ถูกเลี้ยงดูจากแม่ก็เลยไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆกับแม่แม่ก็ดูเหมือนไม่รักตัวเองแล้วพระเอกก็ได้หยิบบางอย่างออกจากเสื้อซึ่งเป็นหุ่นฟางที่มีชื่อพระเอกอยู่ไทเฮาที่ได้เห็นก็โวยวายพระเอกพระเอกนั้นทั้งโกรธเศร้าน้อยใจและตอนนี้ก็ขอตัดแม่ตัดลูกแล้วก็เดินออกมาจากตำหนักของไทเฮาในทันทีนางเอกที่รอพระเอกมากินข้าวด้วยกันแต่ก็ไม่มาสักทีสาวชัยก็เลยบอกว่าพระเอกน่าจะกินข้าวกับไทเฮาไปแล้วล่ะแล้วจู่ๆพระเอกก็เดินเข้ามากอดนางเอกเอาไว้นางเอกก็เลยถามเขาว่าเขาเป็นอะไรระหว่างนั้นสาวใช้ก็เลยเดินออกไปค่ะเพราะว่าไม่อยากจะขัดจังหวะของทั้งสองคนพระเอกก็เลยตอบว่าตอนนี้ตัวเขานั้นเองไม่มีแม่แล้วนางเอกก็เลยพูดว่าไทเฮาตายแล้วหรอพระเอกก็เลยบอกว่ายังไม่ได้ตายตัดแม่ตัดลูกกันไปแล้วนางเอกคิดในใจว่านึกว่าตายไปแล้วซะอีกแล้วก็เลยปลอบพระเอกว่าพระเอกมีนางเอกอยู่แล้วและนางจะไม่ไปไหน แล้วนางเอกก็กอดปลอบพระเอกค่ะตัดมาที่ไทเฮานะคะนางเขียนจดหมายบางอย่างให้กับนายกรัฐมนตรีแล้วก็พูดว่านางเอกค่ะบอกว่านางเอกยุยงให้พระเอกตัดแม่ตัดลูกกับเขาแล้วก็โทษว่านางเอกนั้นเป็นคนที่ทำให้จินเอ๋อต้องลำบากนางจะต้องตายโดยที่ไม่มีที่ฝังศพ ตัดภาพมาภายในท้องพระโรงค่ะตอนนี้นายกรัฐมนตรีนั้นบอกให้พระเอกสั่งประหารนางเอกซะรวมถึงตระกูลของนางเอกด้วยและกล่าวหาว่านางเอกนั้นเป็นแม่มดพระเอกก็เลยตบโต๊ะดังปั้งแล้วก็โยนกระดาษใส่พร้อมกับพูดบอกว่าต้องการให้ข้าสังหารฮองเฮาของตัวเองเจ้าฝันไปซะเถอะขุนนางอีกฝั่งก็เลยบอกว่าการทรยศของตระกูลจูและยอมจำนนต่อศัตรูยังไม่ได้ทำการสืบสวนอย่างเต็มที่ และนายกรัฐมนตรีก็ยังบอกให้พระเอกปล่อยตัวองค์ชายจินออกมาเพราะว่าไม่มีพยานหลักฐานแต่อีกฝั่งก็บอกว่าทำไมต้องรีบเพราะว่าองค์ชายแค่ถูกขังเฉยๆไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยและการสืบสวนก็ยังไปไม่ถึงไหนยังไม่จำเป็นต้องรีบปล่อยตัวออกมาทั้งสองฝั่งทะเลาะกันอยู่สักพักค่ะนางเอกก็เลยเข้ามาพร้อมกับข่าวดีว่านายพลจูชนะศึกแล้วพร้อมกับนำจดหมายมาให้แต่นายกรัฐมนตรีเองก็บอกว่าเป็นเรื่องโกหกทั้งเพขุนนางอีกฝั่งบอกว่าคนอื่นเขาดีใจกันหมดทำไมนายกรัฐมนตรีถึงไม่ดีใจและยังบอกว่าเป็นเรื่องโกหกอีกจากนั้นค่ะก็มีนายทหารคนหนึ่งเข้ามาบอกพระเอกว่าเราชนะศึกแล้วพร้อมกับนายพลเอกที่เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเราชนะศึกแล้วและก็เปิดเผยความจริงด้วยว่าที่ตัวเองนั้นยอมจำนนเพราะว่าเป็นแผนการให้ศัตรูนั้นตายใจและเขาก็ยังได้จับคนทรยศมาให้กับพระเอกด้วยแล้วหลังจากนั้นค่ะก็มีนายทหารพาคนทรยศเข้ามาปรากฏว่าเป็นคนของนายกรัฐมนตรีและองค์ชายจินนั่นเองจากนั้นค่ะนายกรัฐมนตรีก็ก้มกราบแล้วก็บอกว่าตนเองไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็โดนองค์ชายจินนั้นบังคับพระเอกก็เลยสั่งประหารคนที่เกี่ยวข้องได้แก่นายกเหวินองค์ชายจินรวมไปถึงไทเฮา หลังจากนั้นต่อมาอีกหลายปีนะคะพระเอกก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าเขานั้นมีความสามารถที่จะทำให้นางเอกนั้นมีลูกได้เพราะว่าต่อมานางเอกก็ได้ท้องแล้วก็มีลูกแฝดค่ะแล้วทั้งคู่ก็อยู่ครองรักกันอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะจบลงไปแล้วนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่สนุกอีกหนึ่งเรื่องและสุดท้ายแล้วนะคะนางเอกก็น่าจะไม่ได้ทะลุมิติกลับมาในโลกปัจจุบันแล้วล่ะค่ะน่าจะอยู่ครองรักกับพระเอกไปจนชั่วลูกชั่วหลานนั่นเองค่ะกลับมาติดตามได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้แอดขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ